ครับพาชมตลาดครับ มรสุมเข้าครับ พาชมตลาดใหม่ เทศบาลตำบลโนนสูง ครับ อันนี้ก็ มาซื้อของตอนนี้8:30ครับประมาณ 8:30 นครับ โนนสูงโคราชบ้านเองครับมรสุมเข้าอะ ตั้งแต่เมื่อคืนครับอันนี้ ร้านซีเจมอครับโอ้ฝนมาฝนมา นี่ตลาดครับ นี่หมุนดูตลาดครับ ตลาดเองครับ ชมตลาดฝนตก นี่ศาลเจ้านะครับ ผู้ชาย <laughs> ก็คนก็มาซื้อเขาซื้อของ อันนี้ตลาด 2:30ยังแบบ ยังคึกคักกันอยู่ครับบ้านเอง เขาไปขายเขาก็งานไปขายนี่มาเดินผมพาชมมาตรง ส่วนที่เป็นพักนะครับ นะ นี่ <laughs> พาชม ท่ามกลางฝนตกครับ นี่ผักเต็มเลยครับนี่ นี่โซนนี้เป็นโซนพักครับ พักครับ อันนี้ก็มี 4-5 เจ้านะครับ ศาลเจ้า ฝนตก <laughs> พาเดินชมครับ ฝนตกครับฝนตก ชม ผลไม้หลากไม้ แม่มีร่มในป่า
ไม่มี
ไปดีไหมลูก <laughs> อันนี้ก็ฝน <laughs> ฝนละแสะละแสะเลยครับ พาเดินชมตลาดครับ ชมตลาดครับบรรยากาศ ครับ นี่ขนมเปี๊ยะน่ากินจังเลย เตี๋ยวยายปลาครับ ผักบุ้งผักบุ้งครับ ย่างไก่ครับ กล้วยครับกล้วย นี่ของชอบครับ นี่พาเดินดูตลาด ระยะครับตลาด โลก ท่ามกลาง ฟากฝนนะครับ กลางสายฝน ก็หลายครับ นี่ มาดูครับนี่ก็เข้าตลาด